Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ทุกไลฟ์นี้นะครับ พี่จะมาเฉลยข้อสอบ PAT1 ครับ ปี 61 กันต่อนะ วันนี้ถึงคิวข้อที่เท่าไหร่เอ่ย ข้อ 19 20 แล้วก็ 21 นะครับ ย้ำอีกครั้งนึงนะสำหรับใครที่ยังไม่มีไฟล์ข้อสอบหรือเอกสารครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะ ถ้าน้องที่กำลังดูไลฟ์นี่อยู่ในเพจอยู่ใน Facebook นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ข้างบนนะครับสำหรับใครที่ดูใน YouTube นะครับ ดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ข้างล่างครับทุกคนใต้ description ทุกคนไปดาวน์โหลดข้อสอบได้เลยนะครับ พร้อมแล้วไปลุยดีกว่านะครับไปลุยกันเลยนะครับ มาวันนี้เริ่มที่ข้อ 19 ทุกคนครับ ข้อ 19 เขาว่าไงครับ ข้อ 19 เขาบอกว่าจากการสำรวจครับรายได้และรายจ่ายของพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งครับจำนวน 8 คนทุกคนครับ จำนวน 8 คน ดังนี้ปรากฏว่ามีคนที่ 1 จนถึงคนที่ 8 เนาะรายได้เนี่ยก็จะเป็น x 1จนถึง x 8 ทุกคนครับสำหรับรายได้ หน่วยเป็นหมื่นบาททุกคนครับหน่วยเป็นหมื่นบาทเนาะแล้วก็รายจ่ายเนี่ยนะครับรายจ่ายจะเป็น y นะครับก็จะเป็นคนที่ 1 ก็ y 1ไปถึง y 8นะครับหน่วยหมื่นบาทเหมือนกันนะรายจ่ายเป็น y เนาะทีนี้ทุกคนครับเขาบอกว่าปรากฏว่ารายได้ x และรายจ่าย y เนี่ยมีความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันแบบเส้นตรง แบบเส้นตรงนะครับเป็นแบบอะไร y เท่ากับ 8x บวก 13.5 นะครับถ้าเกิดว่าเขาให้มาบอกว่าถ้าซิกมานะครับ yi คือผลบวกของไอ้เจ้ารายจ่ายเนี่ยเท่ากับ 492 ของ 8 คน และก็บอกออกมาบอกว่าเดี๋ยวพี่หาไฮไลท์มันเหมือนกันดีกว่าเนาะอ่ะซิกมา yi แล้วก็บอกมาอีกว่าซิกมาของ xi คูณ yi คือเอารายจ่ายกับรายได้แต่ละคนคูณกันของ 8 คนนะ ก็จะเป็นค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ จะเป็นนะครับ300ไอ้3,432 โจทย์ต้องการอยากจะทราบว่าเฮ้ยแล้วความแปรปรวนของรายได้ของพนักงานคนนี้เท่ากับเท่าไหร่ โจทย์ต้องการอยากรู้ความแปรปรวนรายได้ นะครับว่าเป็นอะไรนะครับความรายได้ของนักเรียน ความรายได้เนาะนะความแปรปรวนที่ความแปรปรวนสูตรว่าไงครับเดี๋ยวเรามาดูความแปรปรวนก่อนความแปรปรวนนี่คือส่วนเบี่ยงเบนยกกำลังสองจริงไหม ความแปรปรวนนะครับคือส่วนเบี่ยงเบนยกกำลังสองเนาะสูตรคืออะไรสูตร สามารถหาจากสูตรนี้ครับซิกมา xi กำลังสองหารด้วย n ลบกับอะไรเอ่ยลบกับ x bar ครับยกกำลังสองโอเคไหมเป็นแบบนี้เนาะนะครับโจทย์ต้องการอยากรู้ความแปรปรวนของรายได้ แสดงว่าต้องของ x ของข้อมูล x นะโอเคไหมครับอ่ะทีนี้เริ่มจากตรงนี้ก่อนทุกคนครับในเมื่อเป็นความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันแบบเส้นตรงเนี่ยนะครับมันจะมีสมการช่วยในการคำนวณด้วย ดังนั้นอีรูปแบบนี้นะครับมันจริงๆแล้วถ้าพี่เปรียบเทียบนะมันคือรูปของ ax บวกกับ b จริงไหม มันก็คือฟังก์ชันสมการเส้นตรงทั่วๆไป ถ้าพี่เปรียบเทียบกับรูป y เท่ากับ x บวก b เนาะพอพี่เปรียบเทียบแบบนี้พี่จะได้ว่า a คืออะไรครับ a เนี่ยก็จะคือ 8 จริงไหมและก็ b ครับคือ 13.5 จริงไหมครับ โอเคเนาะได้เป็นแบบนี้ ทีนี้ทุกคนครับมันมีอย่างที่พี่บอกมันมีสมการช่วยในการทำนายสำหรับความสัมพันธ์เชิงเส้นตรง สมการนั้นสมการแรกก็คือการที่พี่ใส่ซิกมาลงไปที่ e นี่ครับ นะครับสมการแรกเนาะก็คือพี่ใส่ซิกมาลงไปก็คือซิกมานะครับ i ตั้งแต่ 1 ถึง n แต่ทีนี้ n เป็น8เนาะเพราะมี 8 คนนะครับของ y เท่ากับ a นะครับคูณกับซิกมา i ตั้งแต่ 1 ถึง 8 นะครับของ x และก็บวกกับซิกมา i ตั้งแต่ 1 ถึง 8 ของ b โอเคไหม มีอันเดียวไม่พอต้องมีอีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งคืออะไรครับการที่พี่เอา x คูณแจกเข้าไปนั่นเองเนาะก็กลายเป็นซิกมานะครับ i ตั้งแต่ 1 ถึง 8 xi คูณ yi นี่พี่ขอเขียนเป็น yi ดีกว่าเนาะอ่ะโอเคไหมเท่ากับเอา x คูณเข้าไปเนาะก็เป็น a นะครับคูณกับซิกมา i ตั้งแต่ 1 ถึง 8 xi กำลัง 2 และก็บวกอะไรครับบวกกับ x คูณเข้าไปเนาะ i ตั้งแต่ 1 ถึง 8 ของ b คูณกับ xi แบบนี้ โอเคป่ะอันนี้คือสมการช่วยในการทำนายที่สิ่งที่โจทย์ให้มาคืออะไรครับโจทย์ให้มาคือตัวนี้ซิกมา yi งั้นพี่ขอแทนกลับเข้าไปที่นี่ได้เลยไหม ที่อันที่ 1 ได้เลยไหมได้เลยเนาะฉะนั้นอันที่ 1 พี่จะแทนได้เลยครับอันที่ 1 นั้นพี่แทนตรงนี้นะครับ พี่ก็แทนซิกมา yi ไปก็กลายเป็น 492 a รู้ไหม a รู้คือ8ซิกมา xi ไม่รู้ครับคือเราต้องการจะหานั่นเอง และก็บวกกับผลบวกของ b b รู้ไหม b รู้คือ 13.5 มันหมายความว่า b บวกกันกี่ตัว b บวกกัน 8 ตัวทุกคนเมื่อบวกกัน 8 ตัวพี่เอา b คูณ 8 จริงปะ b คูณกับ 13.5 อ่ะแล้วแก้หาซิกมา xi ไหมครับเดี๋ยวน้องไปแก้มานะฮะเดี๋ยวซิกมา xi ของเรานะครับจะมีค่าเท่ากับ 48 ครับโอเคว่าถ้าเราไปแก้มานะ เนาะซิกมา xi ตั้งแต่1ถึง8จะมีค่าเท่ากับ 48 ครับถ้าน้องไปแก้นะครับ โอเคได้มาเนาะทีนี้อีกชุดหนึ่งครับเราไปแทน ลงไปดิเพราะว่าขั้นตอนเราต้องหาอะไรครับเราต้องหาซิกมา xi กำลัง2ให้ได้แล้วก็หา x bar แต่ถ้าเราหา x bar ทุกคนแอบดูนิดนึงเนาะการที่เราได้ซิกมา xi มาแล้วเนี่ยเราได้ x bar แน่ๆเพราะอะไรเอ่ยเพราะว่า x bar นะจริงๆแล้วมันคืออะไร x bar พี่ไฮไลท์ให้ดูนิดนึงเนาะ x bar จริงๆมันคืออะไรครับ x bar x bar มันก็คือซิกมานะครับ xi i ตั้งแต่1ถึง8หารด้วย 8 นั่นเองเนาะเพราะอะไรครับเพราะ x bar คือเอาผลรวมของมูลทั้งหมดหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดนั่นเองนะครับถ้าอย่างนั้นแทนค่าไปต่อที่อีนี่ต่อครับ ตรงนี้แทนค่าลงไปตัวนี้เนาะพี่มาเขียนตรงนี้แทนค่าลงไปก็จะกลายเป็น e sigma xi yi บอกมาคือ 3 4 3 2 A รู้ไหม A รู้ครับ A คือ8 8 ซิกมา xi กำลังสองรู้ไหมไม่รู้แต่เราจะหาไงครับซิกมา xi กำลังสองเนาะ i ตั้งแต่1ถึง8บวกกับ b b คือ 13.5 ซิกมา xi หามาแล้วคือ 48 โอเคป่ะเราแก้ได้แล้วแก้หาซิกมา xi กำลังสองครับน้องจะได้ค่าออกมานะครับว่าซิกมา xi กำลังสองเนาะจะคือนะครับซิกมานะครับ xi กำลังสองนะครับ มันจะคือ 348 ครับ ได้มา 2 ตัวแล้วทุกคน ตอนนี้ happy แน่ๆ จริงไหมครับ happy แน่ๆ เพราะเดี๋ยวเราแทนลงไปในสูตรความแปรปรวนอ่ะแทนเข้าไปในสูตรความแปรปรวนครับ ดังนั้นความแปรปรวนของเราแทนลงไปเลยครับซิกมา xi กำลังสองคือ 348 หารด้วย n n คือ 8 จริงไหมครับหารด้วย 8 เนาะลบกับครับ ลบกับ x bar กำลังสอง x bar หาจากอะไรนะเอาซิกมา xi หารด้วย 8 นั่นเองเนาะซิกมา xi หามาแล้วคือ 48 หารด้วย 8 เนาะและทั้งหมดยกกำลัง 2 ด้วยอย่าลืม โอเคปะเดี๋ยวคิดเลขเสร็จสับแล้วนะครับฝากไปคิดต่อแล้วกันจะได้ 7.5 เป๊ะเลยโอเคเนาะข้อนี้ตอบ 7.5 ครับผมเรียบร้อย เรียบร้อยดูที่ตอบ choice ข้อไหนครับตอบ choice ข้อที่ 2 นั่นเองครับ โอเคป่ะอันนี้เป็นเนื้อเรื่องของหลักสูตรเก่าในเรื่องความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันโอเคไหมครับซึ่งหลักสูตรใหม่ตัดไปแล้วนะครับอันนี้ก็เอามาให้ดูเป็นความรู้และกันนะครับเผื่อมันยังมีกลิ่นอายอยู่นะครับโอเคเนาะถ้าใครสงสัยตรงไหนทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับอ่ะทีนี้ไปดูข้อที่ 20 ทุกคนครับ เป็นสถิติอีกหนึ่งข้อนะครับเขาบอกว่ากำหนดตารางพื้นที่ใต้เส้นโค้งระหว่าง z เท่ากับ0ถึง z ดังนี้นะครับพูดง่ายๆคือเวลาเราเปิดเส้นโค้งทุกคนเวลาเรียนเรื่องสถิติเราจะวัดตั้งแต่ตรงกลางไปใช่ไหมมันจะมีตรงนี้ทุกคนมีเส้นโค้งตรงนี้ อีตรงกลางก็คือ z เท่ากับ0จริงไหม ตรงนี้ z เท่ากับ0เพราะตรงกลางเนี่ยข้อมูลตั้งแต่ x bar ไปหาค่า z ก็เป็น0จริงไหมครับโอเคเนาะเวลาเราเปิดเราก็วัดจากตรงนี้ไป z เท่ากับ0ถึง z จุด35อะไรแบบนี้เนาะหรือ z เท่ากับ0ถึง z เท่ากับ1ตรงนี้วัดตรงนี้พื้นที่เขาให้มาคือระยะเปิดจาก0ไปนะครับอ่ะทีนี้มาดูครับโจทย์ว่าไงต่อ เขาบอกว่าจากการสอบถามอายุของนักเรียนมัธยมศึกษาชั้นตอนปลายนะครับของโรงเรียนแห่งหนึ่งพบว่าอายุนักเรียนเนี่ยมีการแจกแจงปกตินะครับปรากฏว่ามีนักเรียนเนี่ยร้อยละ 30.85 ที่มีอายุมากกว่า 17 ปี และมีนะฮะนักเรียนร้อยละ 53.28 ที่มีอายุตั้งแต่ 14 ปีแต่ไม่เกิน 17 ปี ร้อยละ 53.28 ที่มีอายุตั้งแต่ 14 แต่ไม่เกิน 17 ปี โจทย์ต้องการอยากจะรู้อะไรเขาบอกว่าสัมประสิทธิ์การแปรผัน คืออะไรทุกคนสัมประสิทธิ์การแปรผันออกทุกปี สูตรการหาสัมประสิทธิ์การแปรผันว่าไงครับสูตรการหาสัมประสิทธิ์การแปรผัน สัมประสิทธิ์การแปรผันจับส่วนเบี่ยงเบนหารด้วย x bar นั่นเอง โอเคปะ แสดงว่าต้องหาอะไรครับ ต้องหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานกับ x bar หาได้ก็จบใช่ไหมครับทีนี้จากค่า z ทุกคนครับ เรารู้ว่าค่า z เนี่ยเวลาเราเอาคะแนนหรือเอาข้อมูลไปหาค่า z หาไงนะเอาคะแนนนะครับหรือข้อมูลลบกับ x bar และหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนั่นเองเนาะเพื่อตีออกมาเป็นค่า z แล้วก็ไปเปิดตารางใช่ไหมครับ ทีนี้พี่ขอวาดรูปแล้วกัน จากเดิมที่มันมีนักเรียนเนี่ยร้อยละ 30.85 ที่มีอายุมากกว่า 17 ปีโอเคไหมครับพี่ก็จะการวาดรูปเนาะ นะครับอ่ะ นะครับตรงนี้เป็น x bar ตรงกลาง x bar จะอยู่ตรงกลางเสมอเนาะนะครับเขาบอกว่ามีร้อยละ 30.85 ที่มีอายุมากกว่า 17 แสดงว่า 17 อยู่ประมาณไหนครับ 17 อยู่ประมาณตรงนี้แน่นอนทุกคน ที่ของโจทย์ก็คือถ้าเขาบอกมีอายุมากกว่านี่มันต้องมากกว่าอีตรงค่าเฉลี่ยขึ้นไปนะก็คือตรงนี้ทุกคนครับ อีตรงเนี้ยพื้นที่ตรงที่แรงเงาสีส้มเห็นปะ อีตรงเนี้ยนะครับเป็น 0.38 3085 เพราะอะไรครับเพราะที่เส้นโค้งมันมีพื้นที่ไม่เกิน 1 เท่านั้น โอเคไหมเมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยละ 30.85 งั้นอีตรงนี้ถ้าตีเป็นพื้นที่ก็กลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย ก็ตรงเนี้ยก็กลายเป็น 0.3830 เนาะ85 โอเคปะแล้วพื้นที่เส้นโค้งมันมีพื้นที่ทั้งหมด 1 ใช่ปะเมื่อแบ่งตรงนี้อีนี่ก็ซีกนี้ 0.5 อีนี่ก็ 0.5 โอเคไหมครับงั้นเราอยากรู้อีซีกนี้ได้ไหมก็ยอมได้อยากรู้อีซีกนี้นะครับน้องก็ 0.5 ไปลบจาก 0.3085 ครับก็จะมีค่าเท่ากับ 0.1915 ซึ่งเวลาเราเปิดตารางเราเปิดจากตรงกลางคือ z เท่ากับ0เนาะไปหาฝั่งนี้ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เรารู้ว่ามันคือ 0.1985 เอ๊ะแล้วพื้นที่ด้านโค้ง 0.1985 ตรงกับค่า z เท่าไหร่ครับ ตรงกับค่า z ที่ 0.5 นั่นหมายความว่าอีตรงเนี้ย z เป็น 0.5 โอเคปะ z เป็น 0.5 ตรงนี้เก็ตเนาะฉะนั้นเราตั้งสมการเลยครับเราก็เลยตั้งสมการค่า z เนาะแสดงว่า e ค่า z ที่ 0.5 เนี่ย คะแนนที่บอกว่า 17 เนาะ17 ตรงนี้ก็เป็น 17 ลบ x bar อีตรงนี้คือ 17 ด้วยนะ โอเคป่ะ17 ตรงนี้ที่มากกว่า 17 นะครับส่วนด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นสมการที่ 1 มีสมการที่ 1 เดี๋ยวมีสมการที่ 2 เพราะอะไรครับเพราะมันยังติด 2 ตัวแปรคือ x bar กับอะไรครับ x bar กับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานโอเคไหมครับอ่ะอีกรูปหนึ่งถ้าว่าอีกรูปหนึ่งได้นี่จบแล้วนะครับเราจะวาดหาแก้สมการได้แล้วนะครับ โอเคเนาะงั้นพี่ขอดูอีกรูปหนึ่ง อีกรูปหนึ่งตึงตรงนี้เนาะตรงกลางแน่นอนครับ nx bar แล้วก็ z เท่ากับ0ด้วย เขาบอกว่านะครับมีร้อยละ 53.28 ที่มีอายุตั้งแต่ 14 ปี แต่ไม่เกิน 17 ปี 17 ตรงนี้เนาะ17 17 ตรงนี้เนาะทีนี้ทุกคนครับปรากฏว่า อีตรงนี้นะครับมันเป็นร้อยละ 53.28 ซึ่งมันเกินครึ่งแล้วจริงไหมอีตรงนี้เรารู้ว่าคือเท่าไหร่อีตรงนี้นะครับมันคือ เมื่อกี้ที่เราหามาพี่ขอรายงานตรงนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้ก่อนเนาะอีตรงนี้มันคือเท่าไหร่ครับพื้นที่ 0.1915 จริงไหม อีตรงนี้เนาะ 0.1915 แสดงว่าอีตรงที่มีอายุตั้งแต่ 14 ปีมันต้องอยู่ประมาณตรงนี้แน่นอน 14และมันจะเหลือเท่าไหร่ครับตรงนี้ 14 ปี เมื่อตรงเนี้ยนะอีหมดเนี่ยมันจะต้องรวมกันได้ 0. หรือว่าร้อยละ 53.28 จริงไหมถ้าตีเป็นพื้นที่ในเส้นโค้งก็คือ 0.5328 อีนี่เอาไปแล้ว 0.1915 งั้นอยากรู้ตรงนี้ทำไงครับอยากรู้พื้นที่ตรงนี้ น้องเกา 0.5328 ลบ 0.1915 เนาะเดี๋ยวค่าจะได้ออกมาเป็น 0. นะครับ3413 ครับ3413 แสดงที่ตรงนี้เปิดค่า z ตรงพื้นที่ที่3 0.3413 เนาะเพราะถ้าไปเปิดตรงนี้อีกมันก็ตรงกับอันเดิมจริงไหมมันก็ไม่เกิดสมการใหม่ขึ้นมา แสดงว่าเราไปดูที่ e พื้นที่นะครับที่เป็น 0.3413 ค่า z เป็น 1 แสดงว่าตรงนี้ค่า z ต้องเป็น 1 แต่เนื่องจากมันอยู่ฝั่งซ้ายของค่าเฉลี่ยค่า z เลยติดลบครับ โอเคปะอีตรงนี้ z ก็เลยติดลบ 1 ครับ โอเคปะตั้งเป็นสมการขึ้นมาทุกคนครับได้ว่านะครับได้ว่าลบ1นะครับเท่ากับ 14 ลบกับค่าเฉลี่ยและหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเรียบร้อย น้องก็ตั้ง2สมการได้ น้องไปแก้ต่อนะครับ จากสมการที่1นะครับจากสมการที่2น้องจับหารกันก็ได้นะ จะได้นะครับจะได้ว่าค่าเฉลี่ยคือ x bar x bar คือ 16 ครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ 2 โอเคป่ะพอไปแก้มาได้แบบนี้เนาะ ทีนี้ทุกคนครับดังนั้นสัมประสิทธิ์แปรผันตอบแล้วครับ สัมประสิทธิ์การแปรผันนะครับคือ ก็จับอะไรเอ่ย จับอะไรครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหารด้วยค่าเฉลี่ยโอเคไหม คือ 2 หารด้วย 16 นะครับเดี๋ยวตีออกมาแล้วจะได้0 จุดนะครับ16เนาะ 0.125 ตอบช้อยข้อที่ 1 นั่นเองเรียบร้อยข้อนี้ 0.125 ตอบช้อยข้อ 1 นั่นเองเรียบร้อยแล้วครับ get ปะนะครับถ้า get เนาะก็ฝึกทำด้วยนะครับถ้าใครสงสัยตรงไหนทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาตอบอย่างแน่นอนนะครับโอเคเนาะเสร็จไปสำหรับข้อที่ 20 นะครับโอเคเนาะ get เนาะประมาณนี้นะครับนี่ต่อไปไปดูข้อ 21 ทุกคนครับ 21 เขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่ากำหนดข้อมูล x 1 x 2 x 3 x 4นะครับโดยที่เรียงเรียบร้อยเรียงจากน้อยไปมากซึ่งข้อมูลทุกตัวเนี่ยมากกว่า0หมดเลย ข้อมูลชุดนี้นะครับมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 7 บอกค่าเฉลี่ยเลขคณิตมาครับคือ 7 และบอกอะไรครับบอกพิสัยมาครับว่าพิสัยเฮ้ยคือ 9เขาบอกว่ามัธยฐานและฐานนิยมมีค่าเท่ากันครับค่านั้นก็คือเท่าไหร่ค่านั้นก็คือ 6นั่นเองครับมีมัธยฐานและฐานนิยมมีค่าเท่ากับ 6 โอเคเนาะเขาถามว่าสัมประสิทธิ์ส่วนแบ่งเบนคอไทครับของข้อมูลชุดนี้มีค่าเท่าไหร่ สัมประสิทธิ์ส่วนแบ่งเบนคอไทสูตรว่ายังไง จะได้รู้ว่าต้องหาอะไรบ้าง สัมประสิทธิ์นะครับส่วนแบ่งเบนคอไทสัมประสิทธิ์ส่วนแบ่งเบนคอไทสปส QD เนาะจะมีค่าเท่ากับการที่น้องเอา Q3 ครับลบ Q1 และหารด้วย Q3 บวก Q1 อีนี้คือสัมประสิทธิ์ส่วนเบ่งเบนคอไท ฉะนั้นน้องต้องหา Q3 และ Q1 แน่ๆซึ่งการหา Q3 Q1 ได้ต้องรู้หน้าตาข้อมูลจริงไหมครับว่า x1 x2 x3 x4 คืออะไรอ่ะทีนี้เรามารู้จากข้อมูลเฮ้ยมันให้อะไรมาบ้างวะ จากอันแรกก่อนชัดสุดมัธยฐานและฐานนิยมมีค่าเท่ากับ6โอเคปะเนื่องจากทุกคนครับมีเดียนเนาะและก็โหมดคือฐานนิยมมีค่าเท่ากับ6เราก็จะได้ว่าเฮ้ยข้อมูลตรงกลางเนี่ยต้องเป็น6กับ6แน่ๆโอเคปะ x 1แล้วก็6แล้วก็6แล้วก็ x 4แน่นอนโอเคปะเป็นแบบนี้แน่นอน โอเคไหมฉะนั้นทุกคนครับฉะนั้นต่อไปอีก โจทย์บอกค่าเฉลี่ยมาค่าเฉลี่ยคือเท่าไหร่ค่าเฉลี่ยคือ7ทุกคนครับเนื่องจาก x bar นะครับคือ7 x bar คือ7เนาะเราก็จะได้ว่า ถ้าเกิดนะครับเราจับข้อมูลทุกตัวบวกกันคือ x 1บวก6บวก6แล้วก็บวก x 4เนาะแล้วหารด้วย4เนี่ยมันจะต้องมีค่าเท่ากับ7จริงปะเวลาหาค่าเฉลี่ยโอเคเนาะฉะนั้นทุกคนครับบวกกันเลยครับกลายเป็น x บวกกับ x 4เนาะแล้วก็บวกกับ12ส่วนด้วยอะไรครับ ไม่ต้องส่วนละเอาย้าย4ขึ้นไปคูณ7เลยเป็น28โอเคปะแล้วย้าย12ไปลบออกครับ x 1บวก x 4ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย16นั่นเองเป็นสมการที่1เดี๋ยวมันต้องติดอีกสมการหนึ่งแน่นอนเนาะ ซึ่งแน่นอนครับอีกสมการหนึ่งก็ต้องใช้ไอเดียของพิสัยเขาบอกว่าพิสัยคือ9พิสัยจับค่า max ลบค่า min คือค่ามากสุดลบค่าน้อยสุดค่ามากสุดในนี้คืออะไรครับคือ x 4ลองจับเลยครับดังนั้นเนื่องจากพิสัยนะครับคือเท่าไหร่พิสัยคือ9 เนื่องจากพี่ใส่เนาะเท่ากับ 9 เราก็จะได้ว่านะครับถ้าพี่จับ x 4ลบ x 1ก็จะมีค่าเป็น 9 นั่นเองครับเป็นอีกสมการหนึ่งเป็นสมการที่2นะครับฉะนั้นทุกคนครับพอเป็นสมการที่2ปุ๊บนะครับเราแก้2ระบบสมการได้เฮ้ยวันนี้โจทย์เป็นวันนี้มีแต่แก้ระบบสมการวะ จากสมการที่1นะครับและสมการที่2จะได้ว่าเนาะ ฝากเราไปแก้นะเดี๋ยวแก้มาแล้ว x 1นะครับจะได้เป็นทศนิยมครับทุกคน 3.5 และ x 4ครับจะได้ออกมาเป็น 12.5 โอเคปะ ดังนั้นเราได้ข้อมูลทุกตัวแล้ว ดังนั้นข้อมูลก็คือ x 1ก็จะกลายเป็น 3.5 ครับ 6 6 แล้วก็ 12.5 โอเคไหม ได้ข้อมูลมาแล้วครับ ทีนี้เราก็ไปไล่หาคอทายที่ 1 กับคอทายที่ 3 ได้แหละ อ่ะทุกคน การหาคอทายที่ 1 กับคอทายที่ 3 ต้องหาตำแหน่งที่มันตกก่อนครับอ่ะหาตำแหน่ง คอทายที่ 3 ก่อนแล้วกันเนาะ ตำแหน่งคอทายที่ 3 น้องก็จับ3ส่วน4คูณกับ n บวก1ถ้าเป็นข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ n ต้องบวก1นะ n เป็น4นะครับบวกกัน1เนาะ ปรากฏว่าคิดออกมาไม่ลงตัวครับมันจะตรงกับตำแหน่งที่ 3.75 ถ้ามันไม่ลงตัวแบบนี้ทำไงครับเราใช้การเทียบบัญญัติยางเนาะ 3.75 มันอยู่ระหว่างตำแหน่งที่ 3 กับตำแหน่งที่4เราก็เทียบเลยครับ ตำแหน่งนะครับต่างกันนะครับ4ลบ3เท่ากับ1ค่าจะต่างกันเท่าไหร่ ตำแหน่งที่ 4 คือ 12.5 นะครับก็ 12.5 ลบตำแหน่งที่ 3 ก็คือ 6 ลบมาแล้วนะครับจะได้ 6.5 โอเคปะและต่อไปถ้าเทียบต่อถ้าตำแหน่งต่างกันนะครับน้องเอา 3.75 ลบ3เนาะ เท่ากับ 0.75 ดูที่ค่าต่างกันเท่าไหร่ น้องก็อะไรครับเอาอันนี้ที่เป็นอย่างยางเนาะเอา 6.5 คูณกับ 0.75 เลย งั้นค่าต่างกันก็ 6.5 คูณ 0.75 เนาะค่าที่ออกมาจะกลายเป็นเท่าไหร่ 4.875 ครับ โอเคปะแสดงว่าอีตรงที่มันเกินมา 0.75 เนี่ย ค่ามันได้ 4.875 ฉะนั้นทุกคนครับเราอยากรู้ Q3 มันเป็นค่าที่เกินตำแหน่งที่3มาปะตำแหน่งที่3คือเลข 6 น้องก็จับ 6 ไปบวกกับ 4.875 เนาะงั้น Q3 ก็จะกลายเป็น 10.875 เรียบร้อยได้ Q3 มา 1 ตัว โอเคไหม Q3 ออกมาได้มาแล้วเนาะต่อไปทุกคนครับไปหาเหมือนเดิม Q1 ต่อครับ Q1 หาตำแหน่งที่มันตกกันเนาะ1ส่วน4คูณกับ4บวก1ปรากฏว่ามันจะได้ตำแหน่งที่ 1.25 ซึ่งแน่นอนครับน้องไปเทียบเหมือนอันเดิมเลย โอเคป่ะเทียบเหมือนเดิมเลยครับตำแหน่งต่างกันนะครับ ตำแหน่งต่างกันนะครับมันอยู่ระหว่างตำแหน่งที่2กับตำแหน่งที่1จริงไหมครับก็2ลบ1ได้1ค่าต่างกันเท่าไหร่ ตำแหน่งที่2คือเลข6ตำแหน่งที่1คือ 3.5 เนาะลบกันได้ 2.5 โอเคไหมครับ และต่อไปเทียบต่อถ้าตำแหน่งนะครับต่างกันนะครับ 1.25 ลบ1เนาะเท่ากับ 0.25 ค่าจะต่างกันเท่าไหร่ทุกคน ค่าต่างกันนะครับเราเอาอะไรครับเอา 0.25 ตัวนี้ไปคูณกับ 2.5 เนาะเดี๋ยวจะได้ออกมาเป็น นะครับ 0.625 โอเคปะ แสดงว่าอีกจุด25ที่มันเกินมาเนี่ยมันเกินมา 0.625 ดังนั้นถ้าน้องอยากจะได้ Q1 น้องก็เอาตัวที่1ก็คือ 3.5 โอเคปะไปบวกกับอีกตรงที่มันเกินมาคือ 0.625 เนาะ ค่าที่ได้ออกมานะครับจะได้เป็น 4.125 ได้ออกมานะครับเป็น Q1 นั่นเอง ได้ Q1 กับ Q3 happy ทุกคนครับ ดังนั้นทุกคนครับสัมประสิทธิ์นะครับ สัมประสิทธิ์ของควอไทล์ส่วนแบ่งเป็นควอไทล์เนาะหรือ QD น้องเอา Q3 ครับคือ 10.875 ลบออกอะไรครับ 4.125 หารด้วยนะครับ 10.875 และก็บวกด้วย 4.125 ซึ่งข้อนี้ค่อนข้างจะโหดร้ายเพราะเลขมันเป็นทศนิยม แต่พอคิดเสร็จสับแล้วค่าที่ออกมาครับจะกลายเป็น 0.45 หรือคิดเป็นเศษส่วนเพราะอะไรครับเพราะในช้อยมันมีแต่เศษส่วนหมดเลยเนาะคิดเป็นเศษส่วนน้องจะได้เป็น9ส่วน20ออกมาครับ เนาะได้เป็น9ส่วน20ก็เลยตอบช้อยข้อไหนเอ่ยตอบช้อยข้อที่5นั่นเอง เรียบร้อยครับข้อนี้ตอบช้อยข้อ5เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันนี้ โอเคป่ะอย่าลืมนะครับน้องดูพี่เฉลยเรียบร้อยอย่าลืมไปฝึกทำด้วยตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าน้องดูอาจจะเข้าใจแต่เพื่อเช็คว่าน้องเข้าใจจริงๆหรือเปล่าต้องลองฝึกทำด้วยตัวเองโอเคไหมแล้วถ้าสงสัยตรงไหนทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับแล้วถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับแบ่งปันสิ่งดีกับเพื่อนๆและคนที่น้องรักด้วยนะครับแล้วเราจะเก่งขึ้นทุกวันไปพร้อมๆกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุยกันต่อครับที่ข้อ 22 23 แล้วก็ 24สำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับไปแล้วครับ บ๊ายบาย